บ้านนี้รักในหลวงนะจ๊ะมีทุกพระองค์เลยจ้าบ้านนี้รักลุง รักในหลวงและรักลุงตู่ด้วยนะจ๊ะ
บ้านนี้มีทุกรูปค่ะสองตายายแจกความสดใสโชว์ลีลาคิดถึงลุงตู่นะคะแต่ชาวเน็ตดันสะดุดตาที่ผนังบ้านค่ะสองตายายนะคะเขามาแจกความสดใสกับเพลงคิดถึงลุงตู่นะคะที่ออกมาเต้นอย่างร่าเริงน่ารักนะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นดาว TikTok ไปแล้วค่ะเพราะว่าใครเห็นใครก็ชอบใจค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในคลิปเนี่ยนอกจากทำให้ยิ้มได้แล้วนะคะกับท่าเต้นน่ารักสดใสของตายายทั้งคู่แล้วนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ที่อยู่ทุกอนูของฝาบ้านเนี่ยแหละค่ะสะดุดตายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดค่ะเราคุ้นเคยกันดีนะคะกับคำว่ารูปที่มีทุกบ้านแต่กับบ้านหลังนี้ค่ะต้องบอกเลยว่านี่คือบ้านที่มีทุกรูปค่ะเปิดมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะจะเห็นว่าบ้านนี้นี่ทำถึงสุดๆค่ะจัดเต็มสุดๆตั้งแต่หน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะในคลิปนะคะต้นคลิปเลยเขามีป้ายไฟนะเอาเท่าที่อ่านทันมีคำว่าราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยเขียนว่าอะไรนะคุณผู้ชมเพราะป้ายมันไปแล้วนะคะไฟมันไปแล้วอีกสีหนึ่งมีคำว่าขอพระองค์จงทรงพระเจริญแล้วพอทั้งคู่นะคะก็เต้นนำเข้าบ้านไปนะคะคือแกตั้งใจจะเต้นเพลงนี้แหละเพลงคิดถึงลุงตู่เนี่ยแหละก็เต้นนำเข้าไปในบ้านนะแต่เรียกว่าละลานตาไปหมดค่ะคุณผู้ชมทั้งผนังบ้านทั้งเสาบ้านเรียกว่าไม่ปล่อยให้มีที่ว่างเลยเต็มไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์นะคะไม่ได้มีแต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เท่านั้นค่ะแต่คาดว่ามีครบทุกพระองค์นะคะซึ่งพื้นที่เต้นในบ้านคุณผู้ชมบอกเลยว่ากว้างขวางเอาการเลยทีเดียวนะคะบ้านใหญ่โตสวยงามมากๆเลยนะคะเครื่องประดับอะไรต่างๆก็สวยไปหมดนะคะคือมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าโอ้โหบ้านใหญ่โตมากจริงๆป้าก็เลยตอบว่าเดี๋ยวป้ารีวิวบ้านให้ทุกคนได้ดูจ้าที่รีวิวบ้านเนี่ยก็คงจะโชว์พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยแหละค่ะทุกคนเนี่ยนะคะมีคนมาคอมเมนต์อีกนะบอกว่าสุดๆค่ะแต่จะดีใจมากๆขึ้นไปอีกถ้ารู้ว่าลูกหลานของท่านทั้งสองเนี่ยคิดเหมือนกันกับท่านด้วยคุณป้าก็มาตอบนะบอกว่าลูกหลานบ้านนี้รักสถาบันทุกคนค่ะและแล้วคุณผู้ชมตามคำเรียกร้องเลยกับการเปิดบ้านโชว์ของสะสมค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณป้าคุณลุงเนี่ยก็เปิดบ้านให้ชมพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงและก็พระราชินีที่ท่านสะสมมาไว้นะคะมีแฮชแท็กนะคะบอกว่าบ้านนี้รักในหลวงครอบครัวอ่ำพุทธารักในหลวงแล้วก็แฮชแท็กรักสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเอามาดูในคลิปคุณผู้ชมคุณลุงคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยก็พูดไปแนะนำไปยิ้มไป
วันนี้เราจะมาเปิด บ้านให้ชมนะจ๊ะบ้านนี้รักในหลวงมากที่สุดในโลกเลยจ้ะรักสุดทุกพระองค์เลยค่ะเราจะให้ชมรูปแรกที่เรา สะสมมา รูปแรกเลยนะคะเนี่ยรูปแรกเลยจ้ะเนี่ยจ้ะ อันนี้มีใครบ้านไหนมีมั่งคะ มีอย่างเงี้ยมีมั้งไหมคะขอดูหน่อยมีใครมีมั้งคะเนี่ยสวยๆอย่างนั้นน่ะรูปในหลวงมีไหมคะเนี่ย มีใครมีมั้งคะ มีไหมคะ
ซึ่งคุณป้าค่ะบอกว่าจากที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะเรารักในหลวงรักพ่อแม่พร้อมทั้งเชิญชวนค่ะบอกว่าใครอยากที่จะมาเยี่ยมชมเนี่ยก็มาได้นะจ๊ะที่บ้านเจ๊เยาขายผักจ้าคือบ้านคุณป้าเนี่ยก็ทำอาชีพนะคะประกอบกิจการขายผักเนี่ยแหละค่ะก็มีผักทุกชนิดนะคะในคลิปอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแกขายผักนะก็โชว์อยู่ว่ามีผักอะไรบ้างนะคะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเยี่ยมชมที่บ้านเนี่ยบ้านอยู่เครือสหพัฒน์ศรีราชานะคะแกตอบเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะอีกคนนึงเข้ามาชมบอกว่าป้ากับลุงน่ารักมากเวลาป้าพูดแนะนำมาเต็มไปด้วยความรักความภาคภูมิใจรับรู้ได้เลยว่ารักในหลวงนะเช่นเดียวกันเราก็รักในหลวงดูป้ากับลุงก็อมยิ้มไปด้วยขอบคุณค่ะหลายคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ก็เข้ามาอวยพรป้าด้วยนะด้วยความปลาบปลื้มใจนะคะบอกว่าบ้านนี้เนี่ยมีแต่สิ่งอันเป็นสิริมงคลสูงสุดแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองน่าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนที่รักสถาบันเนี่ยเข้าไปชื่นชมแล้วก็น่าชื่นชมที่สุดก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้ล่ะค่ะทุกภาพสวยงามแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจมากๆค่ะ